Oh, you heard
ทาดาตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้วแป๊บหนึ่งแวะปั๊ม
what they say. Oh, the more things change, the more they stay the same.
ถึงแล้วตอนนี้แต่ว่าเราเรียนออนไลน์ทุกคนต้องเรียน <laughs> ก็คือเรียนย้ายที่เรียน
This time is to actually uh, write the
ฮัลโหลทุกคนก็คือเดี๋ยววันเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวคลิปเนี้ยเราจะแบบพาทุกคนมาแบบเรียนออนไลน์ไปด้วยกัน ก็คือตอนนี้เราเริ่มวิชาแรกของวันจันทร์ ก็คือเป็นวิชา Bus Writing ก็คือ Business Writing นั่นเอง ก็คือเหมือนเขียน report อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เรียนไปคล้ายๆแบบเรียนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เป็นแบบเหมือนเขียน report ให้กับ company อะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เราเรียน แล้วเขาก็จะเหมือนให้เราเลือกเคสที่เราอยากจะทำมา แล้วก็มาเขียนแบบหาข้อมูลให้กับบริษัทนั้นอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการเรียน บี บี เอ เรียนอะไรบ้าง ทาดา นี่ก็กำลังเรียนเหมือนกัน
ใช่ ไม่ไหววะ
ไม่ไหววะว่าเรียนคนละตัวกัน อันนี้เรียน econ ส่วนเราเรียน Bus Write
ใช่เยอะมากทุกคน
ส่วนว่านก็คือทำการโดดเรียนแล้วเมื่อเช้า <laughs> จริงๆมีเรียนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีละบ่าย
Two, one.
I wanna wake up with you near me when it's nearly
With the revenues of thirteen point four billion baht in twenty twenty, M K has the greatest numbers of branches of four hundred fifty-eight. On the other hand, from the
ตอนนี้กำลังเรียน brand build อยู่ อันนี้เป็นวิชาที่สองของวัน วิชานี้เสร็จทุ่มครึ่งนะ เรียนตอนเย็น ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแบบ build เกี่ยวกับ branding ตอนนี้คาบนี้มี present ก็เลยมาเรียนข้างนอกจะได้กินข้าวด้วย ทาดา กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วนะเคฟ
มาก
ทาดา ตอนนี้เรียนเสร็จแล้ว ก็คือตุยไปเลย เหนื่อยมากเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างอะ
อืม ลอย
แล้วก็ต้องมีคุยงานกลุ่มด้วยวันนี้ แล้วก็สั่งงานใหม่อีกแล้ว <laughs> เหนื่อยจุงต้นสักอืมโผล่หน้ามา เมื่อกี้เมื่อกี้คือ
น่ากลัวมาก
ว่าลืมเอาแปรงสีฟันมาเราก็เลยต้องขับมาที่โรงแรมข้างๆเพื่อจะมาขอแปรงสีฟันเขาขอซื้อ
ใช่
แล้วก็คือแบบน่ากลัวมากทางทางคือแบบมืดมากแบบไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียวอะ
หลงทาง เราหลงทาง ใช่
มืดแบบมืดไม่ไหวแล้วอะแล้วหัวใจกูจะวาย
ใช่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่านแกง
เออคือกำลังแบบกำลังกูกลัวอยู่แบบเอ้ยมันถูกทางบ่เพราะแบบมันมืดมากถนนไม่เห็นอะไรเลยเว้ยแล้วอยู่ดีๆว่านเปิดหน้าต่างข้างซ้ายตอนนี้มันก็ขยับโอ๊ยเกือบวิญญาณออกจากร่าง
ใช่ ใช่เราจะวิญญาณออกจากร่างกันหมดทุกคนเลยแล้วก็เออ
มาละมึง
เจอกัน
ตัวการมาละ
ไหนนางได้หรือเปล่านางได้ของหรือเปล่านางได้หรือไม่
มีปะ
เขาให้ฟรี
โอ้
โอ้
เมื่อกี้กำลังเล่าเรื่องมึงอะที่มึงเปิดหน้าต่างอะหัวใจกูจะวาย
โอ้มา
โอเคทีนี้เราต้องกลับ
ขับมาตั้งไกลเพื่อแปรงสีฟันเออเอาก็ได้นะ
ฮัลโหล
น้องนัชชา
นั่งช่วยให้มันเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ดูหางมันสิ
ห่างนั้นคือแสดงออกว่าชื่อราชาเหรอ
นี่ไม่ใช่ ใช่เนี่ยจะไม่ใช่แมวนี่จะเป็นเสือป่า
ไปดีกว่า จะสามทุ่มแล้วก็คือ <laughs> ยังเรียนอยู่
ยังไง
อันนี้เอาวิดีโอกลับมาดูส่วนเราเดี๋ยวจะมีคองานกับเพื่อน
ส่งตรง คุณล่ะ
เฮ้ย ให้เปลี่ยนชุดมากี่ชุดแล้วมึง
จะใส่กับอาราปาก้าที่จะเมกา
เรียนแล้วครับ วันนี้เป็น guest lecture เลยไม่ต้องแบบว่าอะไรมาก ต้นสักก็เลย ไปเปลี่ยนชุดทาดา เสร็จแล้ว เรียนอะยังไม่เสร็จแต่แต่งตัวเสร็จ
Ain't that a shame? I've been good for some time.
ฮัลโหล
I'd be lying if I said that you ain't on.
หนู ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่กัน เป็นคาเฟ่แรกของทริปนี้ วุ่นวายมากเมื่อเช้า เพราะว่าแบบเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนโรงแรมกัน แล้วคือจนออกมาแล้วอะยังไม่ได้โรงแรมเลยว่าจะไปนอนที่ไหน เมื่อกี้เพิ่งโทรจอง โอ๊ย เมื่อกี้เพิ่งโทรจองโรงแรมเสร็จได้ไปไร เมื่อกี้ก็คือเพิ่งโทรจองโรงแรมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปคาเฟ่กันก่อน ไปก่อน พัทยา ต้องเติมน้ำมันยัง
In four hundred meters, slight right.
ต้นสัก คือเมื่อกี้ไปคาเฟ่มาแล้วสวยมาก แต่คือลืมถ่าย vlog งง เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะ เมื่อกี้คือแบบตั้งใจถ่ายรูปเกินลืมถ่าย vlog เซลเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งไม่เป็นไร ทาดาเรามาถึงคาเฟ่ที่สองแล้วนะคะ อันนี้ชื่อว่าเอ่อ Fairy Scone Cafe อะไรสักอย่างหนึ่งน่ารักมากแต่ว่าร้านเขาแบบว่าให้ถ่ายแป๊บเดียวนะ คือแบบว่าไม่ได้ให้นั่งให้แบบเป็น take away ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนี้เลือกไว้แล้ว แล้วก็จะเสร็จ ตอนนี้ต้นสักจะเปลี่ยนชุด ส่วนเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดหนาวมากค่ะที่อากาศตอนนี้คือแบบร้อนจนจะเป็นลมแล้วอะแต่คือแต่งตัวหนาวมากเหมือนแบบ
จริงโอ้หนาวมากโอ้
เหมือนแบบอยู่อังกฤษ <laughs> นี่คือตากล้องมือหนึ่งของทริป นี่คือนางแบบมือหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขอเดินผ่านข้างหลัง ตรงนี้คือมุมที่เมื่อกี้ถ่ายสวยมาก โอ้ my god เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะงับ อะฮืออะฮือ โพสสิเพื่อน อะฮูอะฮืออะฮูอะฮือ
โอเคเราจะพาทัวร์ห้องกันเพราะว่าเจนี่รับบทคนต้องเตรียมตอบคำถามเราจะพาทัวร์ห้องกันนี่จ้า ตูดุมตูดุม ฮัลโหล เสียบก่อน
วันนี้ห้องของเราในวันที่สอง
ใช่โอ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรน่ากลัวน่ากลัว
เมื่อกี้จะได้อาบน้ำแบบเซ็กซี่แล้วมึง
จริง
ห้องปังมากเพราะว่าแบบทาดา อยากถ่ายมุมเนี้ย ปังปะ ทาดาตอนแรกอะเราจะแบบว่าลังเลว่าจะมาโรงแรมดีไหมใช่ไหมก็เลย ก็เลยเพิ่งจองเมื่อกี้เลย ก่อนมา
ใช่มาเลยใช่
มาเลยตอนแรกจะอยู่สามคืนสี่วัน
ใช่
ก็เปลี่ยนเอาสามวันละกัน เพราะว่าวันพฤหัสว่าเรียนเยอะก็เลยแบบกลับไปเรียนที่บ้านดีกว่า วุ่นวายมาก <laughs> พวกเรา เดี๋ยวต้องเรียนละจ้าตอนนี้เรากำลังเรียน econ กันอยู่บัส econ แต่ว่าแบบวิชาเนี่ยคืออาจารย์เขาจะให้ตอบคำถามมันมีคะแนนแบบคะแนน participation เยอะทุกคนก็เลยจะแย่งกันตอบมาก ใช่ปะ นี่คือได้ได้ตอบไปแล้วหนึ่งทีก็เลยลอยตัว
ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็แบบรีบทำเขาให้เวลาทำอยู่นะแล้วเดี๋ยว ต้องมาตอบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนแย่งตอบคือแบบ ยากสุดคือได้โอกาสตอบ นี่นะก็คือ econ <coughs> เราต้องเตรียม เตรียมพร้อม มันยิ่งกว่า มันยิ่งกว่าสนามรบอะมึง ดีใช่ปะ
เหนื่อยมากก็ดูสภาพแค่เหนื่อยมันคือแย่งออกไปแล้วแบบ
ตอบเสร็จก็คือแบบ
อืมเหนื่อยกว่าที่ผ่านมาทั้งวัน
คาบสุดท้ายของวันนี้เรียนสี่โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง วันนี้เรียนสามตัวจุกๆ วันนี้อันนี้ก็คือเป็นตัว อันนี้เรียนอะไรอยู่นะมึง Con Bev ก็คือ consumer behavior เข้าใจลูกค้าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่เข้าใจอาจารย์ ต้องเริ่มจาก ต้องเริ่มจากเข้าใจอาจารย์ก่อน ตอนนี้ไม่เข้าใจอาจารย์เลยครับ ต้นจากตอนนี้คือเราตุยกันมากใช่ไหม คือแบบ
ไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้ คือวันนี้มันมี present งานกันใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้กลุ่มแรกเขา present ไป ซึ่งพวกเราอ่ะก็แบบฟังรู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้เตรียมมาดีมากคือยังคุยกันอยู่เลยแบบเออทำไมเขาทำมาดีจังใช่ป่ะ
อืมใช่ ใช่
แล้วพอเสร็จพอเขา present เสร็จสรุปคือโดนอาจารย์ด่าเยอะมาก
ใช่แล้วคือ
อาจารย์แบบคอมเมนต์มาประมาณยี่สิบนาทีแล้วว่า
แล้วคือมีห้ากลุ่ม present เหมือนกันห้ากลุ่มอ่ะก็คิดดูเอาก็เทียบกันเอาเองอะ
ใช่ เป็นเรื่องเดียวกันห้ากลุ่มอ่ะ ก็คือแล้วกลุ่ม มันอยากไปปิกนิกกัน แต่มันก็คุยงานไปด้วยมือหนึ่งมือหนึ่งเรียนไปด้วยเตรียม present ไปด้วย โอ้ย ตรงนี้ก็คือแบบได้ content หนึ่งกลุ่มสวยมาก แต่ กระจิตกระจายไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
I've got a lover, she's settled next to me right now. And in a cartwheels, gonna make.
คอนเทนต์ต่อไปก็คือปิกนิกกลุ่ม ใกล้ถึงคิว present ละ ต้องรีบแล้ว สู้ๆงับ present เสร็จแล้วตอนนี้ต้นสักกำลัง present อยู่ เมื่อกี้ present เรียบร้อย อันนี้กำลังจะกินข้าวกันครับ สั่งมาเมื่อกี้จากห้องอาหาร กำลังจะกินข้าวเย็นตอนหนึ่งทุ่ม <laughs> กว่าจะได้ present ก็คือหนึ่งทุ่มแล้ว
Present อยู่ จริงว่าอาจจะกินบ้างละหิว
A good example. Due to being the top fashion business magazine, it has to be super.
อ่ะถ่ายคอนเทนต์อ่ะ เอาตุ๊กตาหมีออกก่อนนะ เดี๋ยวมันเปื้อน
อ่ะโอเคเอากระเป๋ามึงออกไปเลย โอ้โหให้มาชิ้นเดียวอย่างนี้
อะไร
เปลืองพลาสติกมากเอาไปทำอะไรใส่ไข่ต้ม
ไข่ต้มวันนี้คือไม่จบกับไข่ต้มอ่ะ กินทั้งแผงอ่ะที่ซื้อมาไข่ต้มกินหนึ่งคน
โอ้
กินคนเดียวต้มเองกินเอง เฮ้ย
เฮ้ย
ปังอ่ะ
อาดีสามร้อยอ่ะไหนลองดูว่า
อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้เท่าไหร่
นะ
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบล้านเนี้ย
สามร้อย
ฮะจริงเหรอ
โอ้โห
สามร้อยหรือสามพันมึงมองศูนย์ตกไปเปล่า
สามร้อย นี่สามร้อย
จริงเหรอ
สองทุ่มแล้วอาจารย์ก็ยังไม่เลิกสอนครับ ตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าชีวิต intern ต้นสักก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้ดู Good morning ดูดิเขาเอาอาหารเช้ามาให้ แต่คือเขาเอามาให้เยอะมาก เยอะแค่ไหนก็คือแบบ งงว่าคือให้กินถึงมื้ออะไร <laughs> กินถึงมื้อเที่ยงยังไม่หมดเลยมั้ง นี่คือวิวห้องเราตอนเช้าปังมาก แล้วเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์กินอาหารเช้าแบบเหมือน in bed อย่างงี้บนตรงนี้
เพราะว่ามันสวยแล้วก็มื้อเช้า โอ้ยไปเปลี่ยนชุดก่อน ต้นสักก็คือแบบไม่มีการรออะไรเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหัวมึงยังยุ่งอยู่เลย
ทาดา ตอนนี้เราก็อยู่กับวิวตรงนี้แล้วมันสวยมากแสงก็เลยถ่ายรูปไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะแปะให้ดูตะดาตะดาตะดา จะแปะรูปให้ดูนะที่ถ่ายไว้เมื่อกี้ ส่วนตอนนี้ต้นสางมีเรียนก็คือแบบมันอยู่คนละ sec กันตอนปีหนึ่งทำให้ก็เลยแบบวิชาตอนปีสองมันไม่เหมือนกันเป๊ะ ตอนนี้ต้นสักกำลังเรียน managerial อยู่ ซึ่งแบบเป็นวิชาที่เราเรียนไปแล้วตอนปีหนึ่งประมาณนี้ ตอนนี้เราก็เลยว่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่าย TikTok ซะหน่อย แล้วก็จะกินมื้อเช้าที่เยอะมาก ยังไม่เริ่มกินเลยครับ ไปแต่งหน้ามา โอ้ยสวยจังม้วนผมด้วย
ยังไม่ทัน
บี บี เอ อ่ะก็คือศึกในการแย่งตอบคำถามเว้ย
อืม
ของอาจารย์เขาให้คะแนนตอบคำถามเยอะแล้วคือทุกคนคือแบบแย่งยิ่งกว่าสงครามอ่ะ
อืมไม่ชอบเลย
คือไม่ใช่ว่าเราไม่อยากตอบนะเว้ยแต่เราไม่เคยตอบทันเลยเพราะว่าแบบมันจะแบบอาจารย์ครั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 บพร้อมกันอย่างเงี้ย
There's not much to do
ถ้าตอบคำถาม
when all I can is thinking about you.
อืมที่เขา ให้ raise hand เขาตอบคำถาม
Not doing well, don't know where you are,
ล่าสุดคุยกับปาไหน วะปา
'cause you're not here. It's been
ทาดา เราก็เปลี่ยนชุดอีกแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ต้นสักก็เรียนเสร็จแล้ว
สักที
เราก็เลยจะ check out กัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บอีกหนึ่งที่ที่เราอยากไป
ต้นไม้นี้สวยมากเลยอะ
That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
เก็บเลย
อันนี้คือแบบอะไรวะเนี่ย นี่มันช่างสวยงามเหลือเกิน แล้วเมื่อกี้ไปถ่ายอะไร ไม่ใช่อันนี้นะที่สวยงาม เมื่อกี้คือไปถ่ายตรงเก้าอี้ตรงนั้น แล้วแบบวิวตรงนี้คือแบบปังมาก เห็นบ้านอะไร ก็เดากันเองว่าเป็นบ้านเจ้าของ <laughs> แล้วมันสวยมาก
เฮ้ยถ้าเจ้าของมาดู
ถ้าเจ้าของมาดูก็ขอประกาศตามหา ลูกชายเจ้าของ
Talk on the phone
อ่ะ นี่คือคอนเทนต์นะคะ เราก็จะถ่ายไปรัวๆ ไม่ต้องดูอะไรเลย เอ้าเดี๋ยวนั้นมองไม่เห็น Google Map แม่งพามาที่ไหนไม่รู้เนี่ย มันแบบเหมือนพามาทางลัดอะ แล้วคือแบบ ดูดิ เป็นแบบบ้านร้างแล้วข้างๆ แล้วถนนคือแบบคลุกคลักมาก นี่ค่ะ สวยมาก คือเราจะมาถ่ายคอนเทนต์เป็นแบบนี้ทุกคนนี่ออกไปในโดมอย่างนี้แล้ว ก็
I've got a lover,
แนบรูปทดา
she's settled next to me right now.
น่ารักมาก
And in a car. Never had the chance, chance to say. I can say that loving you is easy. I don't need to prove a single thing.
น้ำตก
Somewhere along the way, I guess you got under my
นี่นะครับ คือมื้อเที่ยงของเรา หมูกระทะ ที่นี่นะเขามี ก็เลยเอากินหมูกระทะแล้วกันดาโอ้ยหมูน่ากินมากหมูหรือเยลลี่วะเนี่ยทำไมมันใสขนาดนี้อันนี้ไม่ได้ให้คุณเขาอย่าแปลกอีกแล้ว เมื่อวานมึงเล่าเรื่องมันลำเมื่อวานว่านกำลังกลัวผีในโรงแรม
ใช่อยู่ดีมันก็ลุกขึ้นมาลำเว้ย
ตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืนลุกขึ้นมาลำนะตื้อตื้อของมันด้วย
เออแล้วแบบไม่ไหวจริงๆค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแล้วคุณได้ทำด้วยเหรอ
คนใน vlog สังเกตไหมนี่คือชุดชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเปลี่ยนกี่ตัวกูก็งง
ฉันไม่เห็นได้เลย นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอยู่ยี่สิบเอ็ดวันแล้วไงนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดวันกลับ
คือมันอะเตรียมกระเป๋ามาสองใบอยู่ได้หนึ่งเดือนอะมันบอกแล้วคือชุดมันเปลี่ยนวันละห้าชุดอะงงครับ ตัดภาพไปตรงนั้นว่ารอ present อยู่ ตัดภาพเหมือนเราเมื่อวานอะได้ present ทุ่มหนึ่งเป็นไงล่ะ
ตอนนี้จบแล้วเราแต่ผักน้อยไปหน่อยนะเขาน่าจะปลูกผัก
ตอนนี้ก็คือกำลังกลับแล้ว แต่ว่าต้นสักก็คือ หลับไปเรียบร้อย หลับสนิท ไม่คิดจะตื่น สองชั่วโมงก็ถึงแล้วกรุงเทพ